มาครับไซส์สามโลครับ สำเร็จแล้วครับวันนี้โอ้โห ดูครับเพื่อนๆปลานิลไซส์โบโบครับตัวนี้น่าจะมีสามโลแน่นอนนะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งจะพาเพื่อนๆกลับไปซ้ำหมายเก่าหมายเดิมนะครับบ่อเหมานะครับเปิดซ้ำน้ำสามนะครับที่บ่อตกปลาม่อนรักเชียงรายนะครับพาเพื่อนๆเดินทางตอนตีห้านะครับพร้อมกับสายฝนนะครับสายฝนเพิ่งหยุดไปนะครับก็เดินทางไปนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่จันนะครับเกมที่วางไว้วันนี้นะครับตั้งใจจะไปตามล่าปลานิลไซส์ยักษ์นะครับไซส์สามกิโลนะครับแมตช์ที่แล้วนะครับผมโดนอยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ทำหลุดไปนะครับปล่อยสาย safe นะแต่ว่าไม่ได้ใส่สาย safe ครับเพื่อนๆนะปลาก็เลยหลุดไปนะวันนี้จะกลับไปซ้ำหมายเดิมมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่จันลุยกันครับเพื่อนๆ บ่อตกปลาม่อนรักเชียงรายนะครับก็ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านผาเรือนะครับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับก็จากปากทางเข้ามานะครับเส้นบายพาสนะเข้ามาประมาณสองกิโลเมตรนะครับก็จะมาเจอป้ายด้านซ้ายมือนะครับก็หมายนี้นะครับเขามีทั้งรีสอร์ทนะครับคาเฟ่นะครับแล้วก็บ่อตกปลานะครับก็เพื่อนๆ search ได้เลยนะครับใน Google Map นะครับก็จะเจอนะครับทางบ่อได้ปักหมุดไว้ให้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงบ่อแล้วนะครับนักกีฬาก็มาสิบกว่าท่านแล้วนะครับวันนี้นะครับสามารถนั่งจุดไหนก็ได้นะครับตามสะดวกเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะหาหมายแล้วครับเซตอุปกรณ์เดี๋ยวเรามาลุยนะครับตามล่าหาปลานิลยักษ์กันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ที่หมายแล้วนะครับเซตอุปกรณ์ไว้ตรงหัวบ่อเลยนะครับตรงใกล้ๆกับสะพานนะครับจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ให้อาหารปลานะครับเตรียม เหยื่อนะครับเพื่อใช้ในการตกวันนี้นะครับก็ใช้เป็นสินค้าในแบรนด์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งครับเพื่อนๆ
ยังครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาซ้ำหมายเดิมนะครับหมายม่อนรักเชียงรายนะครับแมตช์นี้ก็เป็นซ้ำน้ำสามแล้วนะตกมาสองครั้งแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะแล้วก็วันนี้วันพฤหัสนะเขาเปิดให้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็เปิดตกตอนเจ็ดโมงเช่นเคยนะครับผมมาถึงบ่อก็ประมาณหกโมงนะเซตอุปกรณ์ประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับก็เซตวันนี้เซตไว้สองระยะคันนะครับก็เซตไว้ สามจุดหก นะครับกับ ห้าจุดสี่ นะเพราะว่าผมเซตสองเจ็ดไว้แล้วนะดูตรงนี้นะมันค่อนข้างตื้นนะวันนี้ก็เซตไว้สามนะเซตไว้สามระยะคันนะสองเจ็ด สามหกแล้วก็ห้าสี่นะครับแต่ว่าเขาให้ตกสองคันนะวันนี้ก็ ยิงยาวไว้ก่อนนะเป็น ห้าจุดสี่ กับสามหกนะครับสามหกก็ตกในลักษณะงาน balance แตะนะส่วน ห้าจุดสี่ นะครับผมตกเป็นไม้ตายเบาสองตะขอนะครับสองตะขอนะก็ตะขอ ห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะลองเป็น ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆกับกุ้งนะครับเพราะว่าบ่อเนี้ยกุ้งค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวจะขูดให้ดูนะเพื่อนนะขูดแป๊บเดียวนะครับได้กุ้งเยอะเลยนะบ่อนี้กุ้งเยอะนะ ก็ คิดว่าน่าจะกินนะครับเพื่อนๆนะดูครับดูครับกุ้งฝอยนะ ขูดนิดเดียวนะเยอะเลยนะก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจะลองใช้ เหยื่อสดด้วยนะครับที่ทางบ่อเขามีนะก็ประมาณนี้วันนี้ชิ้นเกี่ยวก็ กุ้งกับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะมาดูกันว่าเหยื่อสดจะทำงานหรือเปล่าวันนี้นะ มาผสมเหยื่อกันครับ ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับหนึ่งถุงนะ ครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโล ครึ่งกิโลครับ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างหนึ่งกำมือครับ ก็ผมใช้ทุกหมายนะไม่ว่าจะเป็นหมายธรรมชาติบ่อแข่งบ่อเหมาใช้ได้หมดนะครับตัวชิปนะ ตัวชิปก็จะช่วยในเรื่องของการ รวมฝูงปลานะครับเพราะว่าชิปจะมีความหอมและมีความมันนะครับความมันเนี่ยจะแตกตัวไปได้ค่อนข้างไกลนะ คนให้เข้ากัน แดงเหนือเมฆครับใส่เข้าไปเลย เรื่องกลิ่นหน่อยตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นรวมนะครับ มีทั้งกุ้งทั้งตับนะในตัวนะครับกุ้งตับในตัวเป็นหัวเชื้อนะ ในไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะจะมีอยู่แล้วนะครับนะแดงเหนือเมฆนะแต่มีไม่เยอะนะ ถ้าจะใส่เพิ่มก็ เพิ่มได้นิดหน่อยนะ ก็มีทั้งกลิ่นกุ้งกลิ่นตับในตัว ตัวนี้ก็เป็นเหยื่อหลักนะครับในการอ่อยนะเพื่อนนะ ก็วันนี้ ห้าจุดสี่ตกแบบสองตะขอเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแชร์วิธีการเกี่ยวกุ้งนะในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับเกี่ยวกุ้งนี่เราต้อง แกะหัวหน่อยนะครับเพื่อให้มันจากหัวกุ้งเนี่ยเป็น ตัวล่อนะครับขาวๆหน่อยนะถ้าเราไม่แกะเนี่ยมันจะกินช้านะเดี๋ยวจะดูวิธีการ เกี่ยวกุ้งในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะว่าจะเป็นอย่างไรนะ ก็ บ่เหมาครับอย่าซีเรียสนะฮะก็ตกได้สองตะขอขึ้นไปแล้วก็จะใช้เหยื่อสดหรือไม่เหยื่อสดก็ได้นะ แต่ที่สำคัญตัวนี้ฮะ เหยื่อล่อนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกลิ่นกุ้งในตัวอยู่แล้วนะกลิ่นกุ้งกลิ่นตับนะฮะเป็นรสรวมนะในตัวนะ หัวเชื้อรวม ประมาณแบบนี้ ไปผสมชิ้นเกี่ยวฮะเอ้ยชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆก็ ตัวนี้เป็นลักษณะกลิ่น กลิ่นรวมนะครับผมปรับเป็นกลิ่นรวมนะตัวนี้จะมีทั้งกลิ่นกุ้งกลิ่นตับในตัวนะครับ เป็นหัวเชื้อนะ ผสมกับ กลูเตนนะครับไม่เป็นอันตรายต่อปลานะเพื่อนนะไม่เป็นอันตรายต่อปลานะอัตราส่วนก็เหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งนะครับผสมใช้งานได้เลยนะเหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งนะ ลักษณะแบบนี้ครับเหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งนะ ก็ตรงนี้สามารถนวดได้เลยนะครับตัวเหยื่อก็จะสร้างใยขึ้นมานะเพื่อ ให้จับตัวตะขอได้ดีขึ้นนะครับ ตัวเหยื่อจะดูดน้ำนะ เข้าไปนะครับอัตราส่วนเดือนหนึ่งน้ำหนึ่งนะครับนะเหนียวๆแบบนี้นะ อ่า นี่ นะครับ โอเค นี่จะใช้ตัวนี้นะครับในการตกนะเดี๋ยวเราเวลานะครับเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราเริ่มตกกันเลยนะ อ่ะ ลุ้นกันครับเพื่อนๆวันนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแมตช์วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแมตช์อ่าแมตช์แรกนะผมได้อยู่สามสิบแปดหางนะ วันนี้เป็นแมตช์เก็บตกนะครับราคาค่าคันสามร้อยบาทก็ กะว่าสัก สิบห้าตัวก็ถือว่า รอดแล้วนะครับแต่จะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นซ้ำน้ำสามแล้วนะเดี๋ยวลุ้นกัน ครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการเกี่ยวกุ้งนะครับงาน ปลานิลบ่อเหมานะครับ นะบ่อนี้นี่กุ้งค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทำการคูดนะมีเยอะแยะเลยนะผมจะเลือกกุ้งตัวไซส์ประมาณกลางๆนะครับไม่ใหญ่มากนะ หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวนะ ก็ลักษณะการตกวันนี้ผมตกด้วยชุดใส่หน้าแบบไม้ตายเบานะครับสองตะขอนะระยะ ห้าจุดสี่ นะ ทุ่นก็ทุ่นบอลลูนวิ่งในสไตล์ของน้ำเมฆฟิชชิ่งนะครับ ก็ชิงหน้านะครับ สองเส้นนะเส้นแรกก็สิบห้าเซนนะอีกเส้นหนึ่งก็ เส้นยาวก็ประมาณยี่สิบเซนนะครับชิ่งห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะ ตะขอนะครับชิ่งสั้นผมใช้อยู่เป็นเบอร์สองนะครับส่วนชิ่งยาวนะครับที่จะเกี่ยวกุ้งเนี่ยผมใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับนะใช้เล็กนะ เพราะว่าการเกี่ยวกุ้งนะใช้เล็กๆอย่างเงี้ยปลาจะไม่ระแวงนะครับวิธีการเกี่ยวกุ้งนะผมจะเกี่ยวหางนะครับหางค่อนมากลางตัวนะครับนะ วิธีการก็แบบนี้เลยนะครับ เกี่ยวขึ้นมาปุ๊บ นะ เอาหัวลงแบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะแกะเปลือกหัวออกนะครับนะเพื่อให้ปลานิลเนี่ยได้กลิ่นของมันมันกุ้งนะครับมันหัวจากหัวกุ้งนะ จะกินได้ไวขึ้นนะครับพวกปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่ กินทั้งพืชทั้งสัตว์นะครับนะการแกะหัวให้มันๆหน่อยแบบนี้ก็จะช่วยให้ปลาเนี่ย มันเข้ากินได้ดีขึ้นนะอ่าลักษณะแบบนี้ครับนะมันกุ้งออกมาแบบนี้นะเห็นไหม อ่าเสร็จปุ๊บก็ส่วนตะขอเนี่ยผมจะใช้เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะเมฆนะสองตะขอนะ ข้อดีของการตกสองตะขอก็คือ ใส่เหยื่อได้สองประเภทนะ ถ้าเป็นพวกปลารวมนะครับตะเพียนยี่สกนวลจันทร์นะมีตะเพียนยี่สกนวลจันทร์ก็ใช้เป็นขนมปังก็ได้นะครับ นะสองตะขอแบบนี้ฮะเพื่อนๆนะ นะ สองตะขอแบบนี้นะครับก็ บ่อเหมานะครับเขาไม่ได้ห้ามเหยื่อนะโอเพนเหยื่อก็สามารถใช้ได้นะครับนะไม่ต้องฟิตนะครับว่าจะ ตก ด้วยเหยื่อแบบไหนนะ ตัวนี้ก็เวลาลงไปก็จะไปกองกองนะเป็นตัวอ่อยนะ ปลานิลก็เลือกกินนะครับว่าจะกินชิดเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆหรือว่าจะกินกุ้งนะ แบบนี้นะครับเป็นการหาตัวปลานะครับกับบ่อเหมาวันนะหรือว่าตัวนี้เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นไส้เดือนก็ได้นะถ้าปลากินไส้เดือนก็เปลี่ยนเป็นไส้เดือนนะ ได้ทุกประเภทนะสองตะขอนะครับให้ปลามันเลือกกินนะ มาเพื่อนๆลงได้แล้วเวลาได้แล้ว ดูกัน
เจ็ดโมงเช้าแล้วครับเพื่อนๆเริ่มลงเบ็ดได้เลยนะครับวันนี้นักกีฬาทั้งหมดนะครับก็นั่งกระจายกระจายตัวกันนะครับหลวมๆเลยนะตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบสี่ท่านนะครับยี่สิบสี่ท่านนะ
สาม ลงแล้วอย่าลงแล้วนะ
ก็หลวมๆครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ผมจะมาตามล่าปลานิลไซส์โบโบนะครับไซส์สามกิโลได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันนะเพื่อนๆนะ
เอาคีบแล้วเด้อ เอาแล้วหัน เอาแล้ว แต้มแรกครับปลาแมวครับแต้มแรกปลาแมว อะไรเก็บไว้ก่อนครับปลาหมันนะปลาหมัน ปลาหมันปลาหมัน
ปลาตัวแรกมาแล้วครับเพื่อนๆนะฮะตัวแรกแหกหมานครับเก็บไว้ก่อนครับตัวไม่ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆนะปลานี่ลดไซส์ลงไปจากแมตช์ที่แล้วเยอะเลยนะครับน่าจะเป็นปลาที่เจ้าของบ่อเขานำมาปล่อยใหม่นะครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็น่าจะกินจัดอยู่นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับเพื่อนๆว่าวันนี้จะเจอปลาใหญ่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
อ๋อ น้อยมันตัวน้อย ประมาณประมาณ มันจะมาหลายตัวลงไปแล้วแต่น้อยเนี่ย ปลาแมวน้อย โอ้น้อยเดียว เฮ้ยเราทำไมเหมือนปลาเล็กจังเลยหน่อยสิ ตัวใหญ่ๆสิจ๊ะ มานี่ก็มาหวังปลาตัวสามโลสองโลสามโลอย่างเขาน่ะ ไม่ได้หวังเลยปลาเล็กเนี่ย ไม่ได้หวังเลยปลาเล็ก ไหนมดปลาตัวย่อยๆ โอ้ยงานนี้เฮ้ย เอาปลาน้อยอะไร เออเอาปลาน้อยมาปล่อยจ้า ไอ้เจ็บตัวเล็กๆเก็บหมดอะ เก็บหมดครับเก็บหมด เก็บหมดไปแถมเอาไว้แถม ไหน สี่อ๋อ ห้าสี่ ห้าสี่แต่น้อยว่ะเฮ้ย ตายตายตายเจอแต่ปลาเล็ก เล็กใหญ่นับหนึ่งอ่ะ
วันนี้นะครับเพื่อนๆเจอแต่ปลาเล็กนะครับปลาเล็กนี่อย่างเยอะเลยนะครับลงเป็นกินลงเป็นกินนะครับนะโอ้ยวันนี้นี่เราจะตามล่าปลาไซส์ใหญ่ๆได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเพื่อนๆแต่น่าจะยากอยู่นะครับวันนี้น่าจะยากอยู่นะเพราะว่าปลาเล็กเยอะมากๆครับเพื่อนๆ
หนึ่งเล็กใหญ่นับหนึ่ง เอ้ยบ่เฮ้ย นี่ก็ปลาน้อยบ่เฮ้ย ตายแล้วมีก็ปลาน้อยปลาใหญ่บ่มีแล้ว
อาการวันนี้นะเพื่อนๆนะเจอแต่ปลาเล็กนะครับหนีไม่ออกจริงๆนะครับมีเยอะมากๆนะ
ปลาใหญ่ไม่เจอเลยครับเพื่อนๆ
ตอนนี้เนี่ยปลาเล็กเนี่ยผมตกมาจะเป็นชั่วโมงแล้วนะน่าจะได้อยู่ร่วมๆยี่สิบกว่าตัวแล้วนะครับแต่เป็นปลาไซส์ไม่ใหญ่เพื่อนๆนะมาอีกแต้มหนึ่ง
ปลาใหญ่ไม่เจอเลย ปลาใหญ่ไม่เจอเลยอ่ะ เจอแต่ตัวเล็กๆอ่ะเอ้ยตายตายตาย เพื่อนปล่อยไม้เป็นป่าน้อยกันนี่ เจอละของใหญ่เจอละของแท้ละ เจอละเจอละ
เจอของใหญ่แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นปลานิลนะฮะที่เรามาตามหาหรือเปล่านะเพื่อนๆนะปลานิลไซส์สองไซส์สามโลนะตัวนี้เป็นปลาเก๋านะครับดูครับใส่เซฟวิ่งไปแล้วครับโอ้ยตัวนี้
ปลาอะไรเจอละ แล้วครับของใหญ่เจอแล้วปลาอะไร ปลาอะไร
ลุ้นกันครับลุ้นกันครับว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะฮะหลังจากนั่งตกมาสองชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะเจอแต่ปลาเล็กถล่มนะเดี๋ยวลุ้นตัวนี้กันครับเพื่อนๆ
เด้อเด้อ ของใหญ่ละ ของใหญ่ละของแท้ละ เจอของแท้ละเจอของแท้ละ อย่าเข้าเสานะลูกเออหุกกามเฮ้ยมาทางขวาไปมาทางซ้ายไปก่ะ ไปไปทางขวา เบา มาทางซ้ายไปลูกมาทางซ้ายไป อย่าไปไปทางขวานะเว้ยมันมันเสา เดินก็ได้ป่ะ มันจะเสาเนี่ยนี่ เอาผ่านอย่างเดียวนะผ่านเสาครับ เออมาเทนแขวนหน่อย เทนแขวนหน่อย อย่าไปไปทางเสา อย่าไปไปทางเสาสิ
ปลาอะไร นิลใหญ่หรือเปล่า โอ้โหนี่แหละที่ต้องการครับนี่แหละไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละมาตามหาไอ้นี่แหละมาตามหาไอ้นี่แหละ นี่แหละครับที่ตามหาครับ เข้ากระชังสวิงไปเห็นแล้ว สำเร็จจนได้ครับเพื่อนๆนี่แหละครับที่มาตามหาครับโอ้โหนี่สายสามนี่ครับ <laughs> สายสามที่ตามหา นี่แหละโอ้โห เต็มๆครับ นี่แหละครับไซส์นี่แหละครับที่ตามหาครับเนี่ยเต็มปากนะเห็นไหม นิดเดียวครับ เข้าปากนิดเดียวนะเห็นไหม เข้าปากนิดเดียวครับนี่ครับ ศูนย์จุดห้า เอาอยู่นะ นี่แหละครับเพื่อนๆที่ตามหาครับไซส์สามโลครับ สำเร็จแล้วครับวันนี้เออหือใหญ่มากๆครับดูครับโอ้ โคตรใหญ่ นี่แหละที่เรามาตามหา โอ้ยเข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับ เข้าสวิงไม่ได้ครับนี่แหละครับที่ตามหาครับ สำเร็จแล้วครับ
วันนี้นะครับเพื่อนๆถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะมาตามล่าปลานิลไซส์โบโบนะครับไซส์ยักษ์นะก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะได้อีกสักตัวไหมนะครับ
งานต้นสอง โกยมันอยู่นั่น อืม จะได้ลกขน
ส่วนปลาเล็กนะครับก็กินเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะวันนี้นะปลาเล็กเยอะ
เอาจะได้พอเหรอ
มากๆนะครับ
แม่เมียบุญ
ก็นั่งตกไปเรื่อยๆก่อนนะครับนะลุ้นกันไปลุ้นว่าจะได้ปลาใหญ่เพิ่มหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ มาอีกแต้มแล้วครับเพื่อนๆแต่ก็ยังเป็นปลานิลเล็กนะครับตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วนะเพื่อนๆนะปลาปล่อยใหม่ที่เขาเอามาปล่อยนะไซส์ไม่ใหญ่นะครับก็หนีไม่ออกจริงๆฮะหนีไม่ออกเราก็ต้องเก็บครับเก็บทุกตัวนะครับวันนี้นะเพื่อนๆนะแต่เราก็มี spare ปลาใหญ่อยู่หนึ่งตัวแล้วนะครับที่เรามาตามหานะวันนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะครับนะสิ่งที่มาตามหานะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปว่าจะเจอไซส์โบโบ
ใจจะโตหมอคางดำ
อีกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
หมอคางดำเว้ย อืม มีแต่ตัวเล็กๆอ่ะ ใหญ่ไม่มีเลยอ่ะ ไปใหญ่อยู่ไหนหมดวะ
ไกลๆก็ไม่
ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ครับ เงียบทั้งบ่อครับเพื่อนๆนะ ปลาเล็กก็ไม่กินนะครับ ปลาใหญ่ก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมดนะครับ น่าจะหนีไปกลางบ่อแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็คงจะต้องถอนสมอครับเพื่อนๆนะ
ครับผมตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ ก็บรรยากาศเงียบทั้งบ่อนะครับ วันนี้นะกับซ้ำน้ำสามนะครับ ก็เป้าหมายที่วางไว้วันนี้นะครับ มาตามล่าปลานิลไซส์ยักษ์นะครับไซส์โบโบนะวันนี้ผมได้อยู่หนึ่งตัวนะครับ เป็นปลานิลไซส์น่าจะราวๆสามโลนะครับเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะครับว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ปลากินแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ ภาคเช้านะกินตั้งแต่ เริ่มตกตอนเจ็ดโมงจนถึงแปดโมงนะครับ หลังจากนั้นก็กินปลาปลายนะครับ แล้วก็วันนี้ปลานิลไซส์เล็กนะครับ เยอะมากๆนะครับบ่อนี้นะผมก็ได้รวมๆยี่สิบกว่าหางนะปลานิลไซส์ประมาณ ห้าหก ขีดเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับเดี๋ยวจะพามาดูผลงานวันนี้นะครับมา วันนี้สำเร็จอยู่นะครับ ได้ปลานิลไซส์ใหญ่นะ โอ้โห ดูครับเพื่อนๆปลานิลไซส์โบโบครับตัวนี้น่าจะมีสามโลแน่นอนนะก็ คอนเทนต์วันนี้นะครับตามล่าปลานิลไซส์ยักษ์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตกแค่ครึ่งวันพอนะครับ เพราะว่าตอนนี้เงียบแล้วนะครับ ก็วันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวเหยื่อแล้วก็ตัวทุ่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงต้องลาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ